วิธีการดาวน์โหลดแบบฟอร์มให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บนี้ โดยคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป เมื่อขึ้นหน้าแบบฟอร์ม W-8BEN แล้ว ให้คลิกที่ลูกศรชี้ลงเพื่อทำการดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ลากแบบฟอร์มมาวางไว้บนหน้าเดสก์ท็อป จากนั้นให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Microsoft Edge ขึ้นมา เราจะทำการกรอกแบบฟอร์มผ่าน Microsoft Edge สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Windows เมื่อเราเปิดโปรแกรม Microsoft Edge ขึ้นมาแล้ว ให้เราทำการลากแบบฟอร์ม W-8BEN เข้ามายังหน้าเว็บของตัว Microsoft Edge ได้เลย จากนั้นเราก็ทำการกรอกแบบฟอร์ม จะมี 3 ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกจะเป็นการกรอกข้อมูลแสดงตัวตนของผู้รับประโยชน์ ในส่วนแรกจะมีอยู่ 8 ข้อด้วยกัน ให้เพื่อนๆกรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แนะนำให้เพื่อนๆดูตามหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ข้อที่ 2 ประเทศที่เป็นพลเมือง เราอยู่ในประเทศไทยให้กรอกเป็นไทยแลนด์ ข้อที่ 3 ที่อยู่ถาวร บรรทัดแรกให้กรอกบ้านเลขที่ หมู่ ซอย ถนน ตำบล ส่วนบรรทัดที่ 2 ให้กรอกอำเภอหรือเขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ ส่วนช่อง Country ให้กรอกเป็นไทยแลนด์ ชื่อที่อยู่ถ้าเพื่อนๆเขียนไม่เป็นแนะนำให้ใช้วิธีการแปลภาษานะครับ ถัดไปข้อที่ 4 เป็นที่อยู่สำหรับส่งเอกสาร ถ้าเพื่อนมีที่อยู่อื่นต่างจากที่อยู่ในข้อ 3 เช่น เพื่อนๆมีออฟฟิศ มีโกดัง หรือที่อยู่อื่น ก็ให้กรอกไปในข้อที่ 4 แต่ถ้าเราใช้ที่อยู่เดิม ก็ข้ามข้อที่ 4 ไปได้เลย ถัดไปข้อที่ 5 หมายเลขผู้เสียภาษีในสหรัฐอเมริกา ข้อนี้ให้เราข้ามไปนะครับ ข้อที่ 6A หมายเลขผู้เสียภาษีต่างประเทศ ให้เรากรอกหมายเลขผู้เสียภาษีสำหรับคนที่มีเลขผู้เสียภาษี แต่ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาไม่มีเลขผู้เสียภาษี ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแทน ถัดไปข้อที่ 7 reference number หรือหมายเลขอ้างอิง ข้อนี้ให้ข้ามไปนะครับ ข้อที่ 8 date of birth ให้กรอกวันเดือนปีเกิด ตามแบบฟอร์มให้เรากรอกเดือน วัน แล้วก็ปี เสร็จแล้วจะเข้ามายังส่วนที่ 2 เป็นการกรอกข้อมูลอ้างสิทธิประโยชน์ตามอนุสัญญาภาษีซ้อน จะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกัน เริ่มด้วยข้อที่ 9 I certify หรือฉันรับรองว่า ฉันคือผู้รับผลประโยชน์อาศัยอยู่ในประเทศ ตรงช่องนี้ให้เรากรอกเป็น Thailand ถัดไปข้อที่ 10 Special Rate and Condition หรืออัตราและเงื่อนไขพิเศษ ผู้รับผลประโยชน์ตามข้อและย่อหน้าที่ ตรงช่องนี้ให้เราใส่เป็น 12 วงเล็บ 2 ของอนุสัญญาภาษีซ้อน แล้วก็เพื่อเสียภาษีในอัตราร้อยละ ช่องนี้ให้เราใส่เป็น 5% ของเงินได้ สำหรับพลเมืองที่ไม่ใช่คนอเมริกาจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายสูงสุดแค่ 5% แล้วก็ให้เราระบุประเภทของรายได้ว่ารายได้มาจากอะไร ตรง explain the additional เรามีรายได้มาจากอะไรให้เราระบุ ตัวอย่างเช่นของผม ผมทำคลิปลงใน Reel และคลิปลงในเพจ Facebook ผมจะใส่เป็น Video Creator for Education ประมาณนี้นะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบ 10 ข้อแล้ว จะเข้ามาสู่ในส่วนที่ 3 Certification หรือการรับรอง เนื้อหาโดยรวมก็จะประมาณว่าข้าพเจ้ารับรองว่าข้อมูลในแบบฟอร์มนี้ถูกต้อง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็แนะนำให้แปลภาษาดูนะครับ ในส่วนที่ 3 นี้ให้เราขีดถูกในช่อง I certify หรือฉันรับรอง จากนั้นทำการเซ็นรับรอง บรรทัดด้านบนให้เขียนลายเซ็น โดยใช้แถบเครื่องมือดินสอ ตรงนี้นะครับ ตรงปุ่ม drop down เราสามารถเปลี่ยนสีตัวดินสอได้ ให้เราเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเซ็นผิดให้เลือกเครื่องมือยางลบ แล้วทำการลบออก แล้วเซ็นใหม่ ส่วนบรรทัดล่างให้พิมพ์ชื่อนามสกุล เสร็จแล้วช่องสุดท้ายให้เรากรอกวันเดือนปีที่เราทำการเซ็นเอกสาร ซึ่งตามแบบฟอร์มเราจะต้องกรอกเป็นเดือน วัน แล้วก็ปี หลังจากที่เรากรอกข้อมูลและทำการตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการบันทึก โดยคลิกบันทึกเป็น เลือกที่อยู่จัดเก็บ ตั้งชื่อไฟล์ ให้เลือกเป็นไฟล์ PDF แล้วทำการกดบันทึก